Light Fury สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ สิบสี่ บิวใหม่น่าสนใจประจำ patch เจ็ดจุดสามห้า บี ครับ patch ใหม่ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะทำสรุป meta แต่ว่า meta ก็ยังไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับ คลิปนี้ก็เลยพยายามจะหาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ patch มาเล่าให้ฟัง ก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เป็นบิวใหม่ที่น่าสนใจ จริงๆมันมีมากกว่านี้ครับผม แต่ว่าผมเลือกที่มันดูใช้งานได้จริงมา เพราะบางอันเนี่ยไปดูมาแล้ว win rate มันยังถือว่าน้อยนะครับ ก็เลยไม่อยากจะ accept กับบิวพวกนั้นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวคนจะไปลองกันตามผิดๆ แล้วก็ในคลิปคลิปนี้เนี่ยไอ้พวกบิวที่รู้รู้อยู่แล้ว เช่นอ่า Solar Crest D กับ Hero Support หลายๆตัวอะไรเงี้ย เราก็จะไม่พูดถึงนะครับ ก็จะพูดถึงพวกบิวที่คนส่วนใหญ่น่าจะยังไม่รู้ จะได้เป็นการอัปเดตข้อมูลไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการดูแข่งหรือว่าจะเอาไปเล่นนะครับ เบื่อเบื่อบิวเก่าก็ลองดูบิวใหม่พวกนี้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสายดูแข่งก็คือจะได้รู้ด้วยว่าถ้ามันเกิดโผล่ขึ้นมาในทัวร์ถัดไปเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเริ่มมีแข่งต่อแล้วนะครับ คัดเลือกเกือบทั้งเดือนเลยนะครับ ก็จะได้ตามเทรนทันนะครับเรียกได้ว่ารู้ก่อนใครเขานะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไปหาหาไปส่องส่องมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไงก็ไปฟังคลิปกันได้ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ถ้าอยากติดตามคอนเทนต์ของช่องเราต่อไป แล้วก็ดูจบแล้วอย่าลืมฝากคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับบิวพวกนี้ หรือว่าคุณไปเจอบิวของคุณมาเนี่ย มีอะไรที่มันแปลกกว่าที่ผมเจออีกหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีบิวใหม่ที่น่าสนใจอยากนำเสนอลองแลกเปลี่ยนกันได้ ถ้าไงเดี๋ยวไปรับชมรับฟังเนื้อหากันในคลิปได้เลยครับ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปก็ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆและอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการเป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ และก่อนเข้าสู่เนื้อหาครับ ของกินเล่นในบ้านของท่านพร้อมหรือยัง เพราะว่าตอนนี้เกรเน่ออกขนมตัวใหม่มาครับ กับเกรเน่ Plus Naked Granola Bar รสชาติช็อกโกแลตเฮเซลนัทที่ผสมเฮเซลนัทเป็นชิ้นๆอัลมอนด์และเม็ดมะม่วงหิมพานต์แน่นๆ อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย ซึ่งตัวนี้ครับ ถ้าคนชอบช็อกโกแลตผมให้ว่าตัวนี้อร่อยสุดในบรรดาขนมของเกรเน่ตอนนี้เลย ขายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น วันนี้เพียง สิบห้า บาทเท่านั้น และนอกจากของพรีเมียมที่มีให้แลกกับทางเพจเกรเน่อยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้มีของใหม่ด้วยนะครับ ถ้าซื้อสินค้าชุด Naked Series ครับผม ครบ หกร้อย บาท สามารถรับแผ่นรองเมาส์พิเศษครับผมจาก VTuber Orion ได้ด้วยครับผม ดังนั้นแวะเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ก็อย่าลืมลองซื้อมากินกันล่ะ หมดช่วงขายของแล้ว เดี๋ยวไปรับฟังเนื้อหาของคลิปกันได้เลยครับ Build แรกครับผมเป็น Morphling กับ khanda ครับผมไอเทมใหม่ของ patch นี้นะครับ ถ้าใครจำเทรนด์ช่วงหนึ่งได้ครับที่ Morphling Mid Lane เนี่ยออก Phylactery มาเดินเกมนะครับ นี่ก็เป็นการต่อยอดจากตรงนั้น เพราะว่า patch นี้มีไอเทมอัปเกรดจาก Phylactery นะครับนั่นก็คือ khanda นั่นเอง เราพูดถึงตัว Morphling กันก่อนนะครับ ถือว่า win rate น้อยนะจากสถิติในตอนนี้นะครับ ยังไม่ใช่ตัวเก่ง ถ้าจะเด่นคือหยิบมาในเกมที่มันไม่มีเคาน์เตอร์จริงๆนะครับ แถมได้แก้ draft ฝั่งตรงข้ามด้วยก็คือ เป็น draft ที่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีตัวจับเรา คือต่อให้อยู่ในเงื่อนไขขนาดเนี้ยก็ยังไม่รู้เลยครับว่าพลังฮีโร่ตัวเนี้ยมันจะแบกได้ไหมนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นในแข่งมาแล้วว่า เอ้ย ผมบอกว่านี่คือเกมที่ดีของ Morphling นะ แต่สุดท้ายแล้ว Morphling ก็ไม่เฉิดฉายอยู่ดีนะครับ แต่เทรนด์ Morphling ตอนนี้ครับ item build มันเปลี่ยนไปเพราะว่า khanda ที่เพิ่มเข้ามานะครับ มันจะทำให้กระสุนน้ำเนี่ย Adaptive Strike เนี่ย damage ยิงกลายเป็นหลักพันได้ เพราะความสามารถของ khanda เนี่ยคือมันจะเป็นเหมือน Phylactery แต่มันจะเป็น ร้อย บวกกับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ base damage bonus มันเลยแรงกับฮีโร่ที่ stat สูงๆนะครับ work กับ Morphling นั่นเอง แต่ว่า carry เนี่ยไม่ควรออกชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ไอเทมสำหรับการฟาร์มนะ ออกได้หลังจาก Timing Manta ไปแล้วนะครับ ส่วน mid ถ้าทำเกมเนี่ยก็จะขึ้น Phylactery ไวใช่ไหม แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องรีบออก khanda นะครับ เพราะว่ามันควรจะออกต่อหลังจากไอเทมหลักอย่าง Manta นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะต่างกันแค่ว่า อ่ะ อยากทำเกมไวใช่ไหมให้ขึ้น Phylactery ก่อนนะครับ ไม่ทำเกมเน้นฟาร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น carry หรือ mid ก็ตามก็คือให้ Phylactery ขึ้น khanda หลังจาก Manta และคราวนี้เนี่ย พอคุณขึ้น Phylax เนี่ยมันจะมีข้อเสียหนึ่งคือ คุณจะ poke ระยะไกลได้ดีกว่าเดิม ไม่ต้องเอาตัวเข้าไปสู้ตรงๆ แต่ข้อเสียคือคุณจะเสีย combo Satanic กับ cri ใหญ่ไปนะครับ เพราะคุณทำ khanda มันเปรียบเสมือน cri เล็กยังไงมันก็ตีกายภาพปกติไม่ได้ดีเท่ากับ cri ใหญ่ที่เล่นคู่กับ Satanic ได้คุ้มกว่า เพราะมันแบบตีแรงไงแล้วก็ดูดเลือดกลับมาเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วย ถัดมาครับผมตัวที่ สอง ครับ เป็น build Slark บวก Mage Slayer นะ Slark เนี่ยยิ่งอยู่ใน fight ยิ่งดูด stat ยิ่งเก่งใช่ไหม ตอนนี้ win rate สูงขึ้นมาครับ ด้วยพลังของ Solar Crest เลย ใน meta นี้ก็คือเป็น meta Solar Crest ที่ sup จะซื้อมา buff ให้กับตัว core นะครับ ซึ่ง Slark เนี่ยต้องการอะไรต้องการ stat ไว้ยืน fight พอมันได้เลือดฟรีจาก barrier ของ Solar Crest มันได้วิ่งไวตีไวนะครับ มันทำให้ Slark ช่วงกลางเกมเนี่ยเก่งกว่าเดิมมากๆ ยืน fight ได้ดีกว่าเดิม และนี่คือประโยชน์ที่ Slark ได้รับนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะว่าในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็อยู่ในยุคของ meta Burst เวทด้วยเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งอ่ะเห็นไหมส่งเสริม Slark แล้วก็มีทั้งอะไรที่มาต่อต้านด้วยเหมือนกันนะครับ บางทีคุณฟังไปแล้วคุณเนี่ยเฮ้ย Slark เก่งกว่าเดิมมากๆเลยว่ะ LF บอกมาพอไปเล่นจริงโดน Leshrac โถม โดน Primal Beast หนึ่ง combo กระทืบอะไรเงี้ยเออภาพจะไม่เหมือนที่คุณคิดไว้ต้องดูตามสถานการณ์ด้วยนะครับ แล้ว Slark ปกติเนี่ยเขาจะนิยมเล่น Diffusal Blade Echo ไว้เดินเกมช่วงกลางเกมใช่ไหมมันก็จะเป็นช่วง Timing Solar Crest พอดีนะครับ Echo ที่ cooldown ตีเบิลลดลงนะครับ ก็ทำให้รี stat ได้ดีขึ้นไปอีก แล้ว Mage Slayer ที่ผมนำเสนอล่ะ มันดียังไง เดี๋ยวนี้ Mage Slayer มันเอาไปทำของใหญ่ไม่ได้ครับ แต่ว่ามันเสริม Slark ให้สู้กับพวกตัวเวทกลางเกมได้ดีกว่าเดิมมากๆ Mage Slayer ได้ Attack Speed เพิ่มจากเดิมนะครับเพื่อให้ Slark ดูด stat ได้ไวกว่าเดิม แล้วก็มีความสามารถในการตัด skill damage ฝั่งตรงข้าม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Slark ซึ่งต้องการยืนใน fight นานๆเนี่ยก็จะยืนได้นานขึ้นไปอีกนะครับ แถมตัวเองเนี่ยยังได้กันเวทอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย บวกกับ Mage Slayer มันมี damage burn damage over time นะครับ ยี่สิบ หน่วยฟรีๆให้เป็นเวลา หก วินาที ตรงนี้ก็จะ boost damage ทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ง่ายขึ้น แต่ชิ้นนี้ถือว่าเป็นไอเทมทางเลือกนะครับ คือถ้าไม่ได้มีเหตุจำเป็นก็ไม่ต้องออก โดยทั่วไปเนี่ย คือเขาจะซื้อแทน Echo Saber ไปเลยนะครับ ใน timing ของ Echo Saber เพราะคุณไม่สามารถซื้อไอเทมกลางเกมถึง สาม ชิ้นได้ ไม่งั้นมันจะ scale ไป late game นั้นไม่ดี ลองคิดภาพว่าคุณซื้อ Diff คุณซื้อ Echo แล้วคุณก็ซื้อ Mage Slayer อีก คุณต้องเลือกสักทางนะครับ ถัดมาครับ build ที่ สาม ครับ Lina สายตี is back ถ้าคุณจำ meta Lima Major ปีแล้วได้ครับ ที่ Lina สายตีเนี่ยโคตรโกงเลย แต่ตอนหลังเนี่ยมันโดน nerf ให้ไปเล่นสายเวทนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันเอา talent สายเวทที่สำคัญออกตอนเลเวล ยี่สิบ ก็คือ talent Spell Amp แถมเวล ยี่สิบห้า เนี่ยอันใหม่เนี่ยมันก็ให้ Dragon Slave ติด debuff ตีติด crit ใส่เป้าหมายมาเนี่ย Lina เลยกลับมาเล่นสายตีหนึ่งครั้ง คืออันนี้ต้องบอกเป็นข้อมูลแบบ common sense ของ Dota ทู ก่อนเลยนะว่าฮีโร่บางตัวมีหลายสายใช่ไหมซึ่งทำไมเขาถึงเล่นสายนั้นสายนี้นี่คือสิ่งที่หลายๆคนที่ไม่ตามข้อมูลเนี่ยมักจะถามอยู่เสมอเวลากลับมาเล่น ก็คือเขาเล่นสายที่เก่งที่สุดนั่นแหละครับ น้อยครั้งมากเลยที่มันจะมีสองบิวให้เลือก คือฮีโร่ตัวนั้นแม่งต้องเก่งมากๆ ถึงขนาดว่ามีทางเลือกในชีวิตได้เยอะ แต่ฮีโร่ที่มันไม่เก่งเนี่ยส่วนมากมันก็จะมีแค่บิวเดียวนะครับ ซึ่ง item build ของ Lina สายตีเนี่ยเหมือนเดิมเลยก็คือ Falcon Blade Start นะครับ ต่อด้วย Maelstrom Boots of Travel หรือว่าตรงเนี้ยจะเป็น choice ทางเลือกแล้ว หลายๆคนชอบถามผมว่าจะเลือกซื้อไอเทม Power Spike ยังไง ก็มันง่ายมากคือมันต้องใช้ประสบการณ์และการตัดสินใจวิเคราะห์เกมของคุณ ตอนนี้คุณจะเข้า fight หรือคุณจะไม่เข้า fight คุณต้องเข้า fight ตรงๆ บี เค บี คุณไม่เข้า fight คุณสามารถยืนยิงจากแถวหลังได้แบบปลอดภัย ก็ยังไป Dragon Lance Hurricane ได้นะครับ อย่างเคสอันนี้ผมยกตัวอย่างให้กับของของ Lina เป็นต้นนะครับ มันอยู่ที่เราต้องการอะไร เล็งจะทำอะไรใน timing นั้น แต่ว่า Lina สายตีนี้ไม่โกงเท่าเก่านะครับ อันนี้ก็มีคำถามตั้งแต่ตอนที่ไอ้ build เนี้ยเริ่มถูกพูดถึงละ มีคนสงสัยว่าทำไมมันต้องเป็น Falcon Blade ถ้าลองไปดูสังเกตอะ Falcon Blade มันให้ damage เป็นเลขถูกต้องไหมครับ แต่ว่า Lina สายตีเนี่ยเขาจะเน้นไปที่ Attack Speed จากตัวของ Passive ฉะนั้นเนี่ยไอ้เลข damage ที่คุณอาจจะดูถูกมันเพราะคุณไม่เข้าใจไอเทมอะแค่แบบหลัก สิบ หน่วยอะแต่เมื่ออยู่ในมือของฮีโร่ที่มันตีไวๆอะมันสามารถถูก amp ความสามารถไปได้ไกลกว่าฮีโร่บางตัวที่แม่งตีช้าๆได้มากมายมหาศาลนะครับ ตรงนี้ก็นั่นแหละคุณอยากเข้าใจเกมนี้มากขึ้นก็จงใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ ถัดมาครับ build ที่ สี่ ครับผมเป็น Pudge บวกกับ Veil นะครับ ถ้าจำ build Pudge ตัว core ช่วงหนึ่งที่เคยเป็น meta ได้เนี่ย ก็จะเป็นสาย Scepter เดินไถใช่ไหม ก็คือแบบนั้นเลยครับ แค่เปลี่ยนจากซื้อ Vanguard ชิ้นแรกเนี่ย กลายเป็นซื้อ Veil แทนนะครับ แต่ว่า role หลักของ Pudge ตอนนี้จะเป็น offlane นะครับ จะสังเกตว่า offlane เวท Shiva patch เนี้ยจะรูปแบบ pattern คล้ายๆกันหมดเลย คือฮีโร่อะไรก็ตามที่เป็นตัว damage spell แล้วก็เดินไถๆได้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่เหมาะกับการออก Shiva item build ก็จะเป็นสตาร์ทด้วย Veil นะครับ แล้วก็ไปต่อที่ Scepter อ่ะ เนี่ยหลายๆคนคือผมจะสอนสอดแทรกอยู่เสมอว่า ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่อง Item Power Spike คุณต้องทำความใส่ใจกับรายละเอียดเล็กน้อยของเกมเกมนี้ คุณไม่ควรจะจด A แบบเขาเรียกอะไรจดแบบตามสูตรอะเขาสอนมาให้ซื้อ A ซื้อ B ก็คือต้องทำแบบนั้น คุณต้อง adapt เป็นนะครับ อย่างฮีโร่สายเวทบางตัวใน patch นี้อย่างเช่น Timbersaw ใช่ไหมเขาก็จะ rush Shiva ไปเลย คุณก็อาจจะเข้าใจว่าการ rush Shiva เป็นสิ่งที่ดี เพราะคุณถูกสอนมาแบบให้ซื้อ A ซื้อ B แต่อย่างผมอะผมก็จะบอกว่าเออคุณต้องคิดตามนะ เออ อย่างของของ Pudge อย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่ Veil rush ไป Shiva นะ เพราะว่า damage ของ skill Pudge อยู่ที่อะไรอยู่ที่ Rod damage Rod มันจะแรงขึ้นได้อีกจากอะไรจาก Scepter นะครับ ฉะนั้นมันต้องเป็น Veil แล้วก็ไป Scepter ก่อนนะครับ ไม่ใช่ rush ไป Shiva แบบ Timbersaw อย่างที่บอกไป คราวนี้ถ้าเรารู้สึกว่า skill มันแรงเนี่ย เรายืนไม่ไหวเนี่ย ก็ไม่ใช่แบบอ๋อเนี่ย LF สอนมาบอกว่า Veil Scepter แล้วไป Shiva ก็ไม่ใช่อีกคุณต้องปรับตัวตามสถานการณ์ ถ้ารู้สึกว่ามันยืนไม่ไหวครับ คุณก็ต้องออก Eternal Shroud นะโดน skill มาแรงๆ แล้วตัวของ Eternal Shroud เนี่ยกับ Pudge คือมันสามารถปั๊ม stack กันเวทเพิ่มเองได้ด้วย เพราะว่า Pudge เนี่ยมันลดตัวเองทำ damage ใส่ตัวเองไง พอโดน damage เวท damage skill ใช้คำนี้ damage skill มันก็จะ pop ตัวความสามารถ stack กันเวทของ Eternal Shroud ไปด้วยนะครับ มันคือกันเวทเดี่ยวที่ดีที่สุดและในเกมตอนนี้ที่แบบใช้ได้ระยะยาวไม่เหมือน บี เค บี นะ เพราะ บี เค บี มันเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ ถัดมาครับ build ที่ ห้า เป็น Luna บวก khanda ครับผมอันนี้เป็นชิ้นที่เราได้เห็นใน อี เอส แอล วัน กัวลาลัมเปอร์ที่ผ่านมาเลยนะ แล้วเป็นชิ้นที่ผมเนี่ยอยากจะทดลองอยู่เหมือนกัน แต่ไม่มีโอกาสนะครับ เพราะว่าจะไปเล่นแล้วโดนแย่ง Luna ไปเล่นตลอด อันนี้เหมือน morphling เลยครับ ใน build ของ Luna เนี่ย คือถ้าคุณเล่น khanda คุณจะต้องยอมเสียโอกาสในการเล่น crit ใหญ่กับ Satanic ที่ทำให้ยืนตรงๆเนี่ยเก่งกว่าเดิม แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องตามสถานการณ์ถูกต้องไหมอย่างที่ผมบอก คุณไม่ควรจะซื้อ A ซื้อ B ตามที่แบบตำราสอนอะในบางครั้งคุณรู้ว่าคุณยืนไม่ไหวอะคุณก็ต้องสู้ด้วยการ poke skill แทนนะครับ ซึ่ง khanda จะทำให้ Luna เนี่ย poke skill แรงมากๆ ก็คือ ตั้งแต่มี khanda เนี่ย แล้วก็บวก talent level ยี่สิบ นะ Beam มันจะแรงอยู่ประมาณ แปดร้อย บวกบวกเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ย cooldown ไวกว่ากระสุนน้ำของ morphling อีกนะ build นี้ Beam มันจะเริ่มแรงตอนที่เรามี talent level ยี่สิบ นะครับ ดังนั้นไม่ต้องรีบเล่น khanda ชิ้นแรกๆ ให้เล่น build Luna แบบปกติเลยครับ แล้วตอนที่จะเปลี่ยนไปซื้อขี้ใหญ่เนี่ย ก็คือให้มาเป็น khanda แทนแค่นั้นเลย อันนี้ก็อย่างที่บอกไปตามสถานการณ์นะ ยืนชนไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับ ใช้ชิ้นนี้ในการ poke แทนได้ครับ damage มหาศาลเกินคาดเลยทีเดียว build ที่ หก ครับผมเป็น Death Prophet บวก Veil ครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ตอนนี้ Death Prophet ถือว่าเป็นฮีโร่ meta เลย ด้วยพลังในเลนที่แข็งนะครับ จากการดูดเลือดแล้วก็บวกกับ Veil ไอเทมหลักเนี่ย ที่ต้องใช้ในช่วงเลนก็คือ Helm of Iron Will ที่ไปทำ Veil ใช่ไหมพอมีดูดเลือดบวกกับ Helm ที่ได้ Armor บวก regen เลือดเนี่ยมันเลยค่อนข้างที่จะอมตะมากครับ ในหน้า matchup ที่ฝั่งตรงข้ามไม่มี damage เท่าไหร่ทำให้ carry เนี่ยยากต่อการต่อกรจนลามไปถึงการเสียป้อมอย่างรวดเร็ว Death Prophet มันจะเป็นฮีโร่ feel แบบ Necrophos นะ ก็คือถ้าคุณมี damage ที่มากพอคุณสามารถขยี้ Death Prophet ให้เขาดูดเลือดสู้ไม่ได้ แต่ถ้าคุณ damage น้อยครับผม หรือว่าคุณทำให้เขาผ่านช่วงเลนซึมๆ ช่วงเลเวลหนึ่งเลเวลสองที่ดูดเลือดยังไม่แรงมาได้เนี่ย ก็เขาจะพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะในเลนเลย ไอเทมหลักก็จะเป็น Veil นะครับ แล้วก็ถัดไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ตามสถานการณ์แล้วว่าอยากได้อะไร อยากจะได้ Eul's Scepter หรืออยากจะได้เป็น Eternal Shroud หรือจะเป็น Rush Shiva นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะนิยมเล่นเป็นตำแหน่ง off lane นะ Eul ก็จะได้จับหรือว่า set up set up กับ skill ให้เพื่อนเพิ่มนะ ได้อมตะชั่วคราวหรือว่าปกป้องตัวเองได้ระดับหนึ่งนะครับ โดนเขาไล่มาก็ Eul เขาตัดไปฝั่งตรงข้าม Eternal Shroud เนี่ย ถ้าเจอตัว skill หนักๆ ยืนไม่ไหวเนี่ย ก็คือเป็นชิ้นที่แนะนำก่อนจะทำ Shiva หลักการคล้ายๆกับพวกตัวที่ซื้อ Veil แล้วไป Shiva คือแบบไม่ได้จำเป็นต้อง rush Shiva ขนาดนั้น ถ้าคุณยืนไม่ไหว เพราะว่า Veil มันต้องกดเข้าไปเดินไถไง ต้องไปเดินไถแล้วกดใส่ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณยืนได้แค่แป๊บเดียวเนี่ย มันก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนมันเข้าไป bomb อะกด Active Veil Active Shiva แล้วก็ตายจากไป อันนี้ก็ไม่ได้ยืนจ่าย skill ของตัวเองเลยก็ไม่ดีหรอก ซึ่งด้วยความว่าเป็น off lane เนี่ย มันก็ยังสามารถเล่น off lane สไตล์ Aura ได้นะครับ ก็คือซื้อ Greaves ซื้อไปอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนมากแล้วเนี่ย Death Prophet จะเป็นตัวซื้อ Greaves นะ ถ้าจะเป็น Aura นะครับ ซื้อ Greaves ก่อนแล้วก็ค่อยทำ Veil ทีหลัง จะไม่ได้แบบว่า โอ้โห ไปชิ้นแรกหรือว่า Greaves แล้วไปทันที เพราะว่าตอนเนี้ยชิ้นที่ทำให้ Death Prophet เก่งขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่งก็คือ Veil เพราะมันบวก skill damage นั่นเองนะครับ มันทำให้ Creep Swarm สามารถเคลียร์เลน creep ได้เลยในหนึ่ง wave นะครับ แล้วก็เติม damage ทุก skill ให้กับ Death Prophet นั่นเอง ถัดมาครับผมเป็น OD สูตร วี ห้า ครับ สูตร Solar Crest ครับผม คือผมไปดูตั้งแต่ตอนที่ patch เปลี่ยนมาเนี่ย แล้วมีคนส่งข้อมูลมาให้ผมยังงงเลยว่าทำไม วี ห้า ถึงเล่นแต่ build นี้ตลอด เพราะ patch ล่าสุดเนี่ยอัปเดตมาคือเราไม่สามารถใช้ Solar Crest แล้วมีผลกับตัวเองได้แล้วนะครับ ยกเว้นแค่เรื่องเดียวที่มีผลกับตัวเองคือ Barrier เอช พี คราวนี้ทำไม วี ห้า ถึงคิดแบบนั้น ตอนนี้ OD เป็น Hero Meta ประจำ patch นะครับ ด้วยพลังของ Parasma ก็คือ Witchblade ใหม่ อย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับว่า patch ล่าสุดเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ work กับตัวเอง แต่ build นี้ วี ห้า แม่งใช้ทุกเกมครับ ผมอันนี้เป็นความคิดของผมนะ ที่ผมพยายามจะทำความเข้าใจ วี ห้า นะ ด้วยความที่ skill ของ OD เนี่ย ตัว skill ทุบ Arcane Orb แล้วก็ Ultimate Sanity Eclipse เนี่ย มันเน้นไปที่ค่า Max Mana นะครับ พอเรา Max Mana เยอะทุบก็จะแรงขึ้นไปด้วย ulti ก็แรงขึ้นเพราะ ulti เนี่ยคิดตามความต่างของ mana เรากับ mana ศัตรูดังนั้นเนี่ยการที่ตัว วี ห้า เล่น OD แล้วซื้อ Solar ไวเนี่ย ก็คือตัวเองได้ประโยชน์จาก Max Mana ที่เพิ่มขึ้น และจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ย fight ได้ไวกว่าเดิมมาก เพราะจากเดิมมันคือไอเทม support ไง แต่พอเป็นตัว core ปุ๊บอะสิบนาทีก็ได้ละ ไอเดียนี้ดูน่าสนใจดีนะครับ จริงๆ แล้วผมรู้สึกว่ามันดูเหมาะกับเกมแข่งมากกว่าเกม rank ด้วยซ้ำไป เพราะถ้าเป็นเกมแข่งเนี่ย คุณอาจจะเห็นวิธีการ adapt ของโปรหลายๆทีมใช่ไหมเช่น เราต้องการ step เกมให้มันไวขึ้นไปอีกหนึ่ง step ก็คือ skip ไอเทมไปเลยเพื่อรีบโถมอะไรเงี้ย อย่างเคสของ OD คนอื่นเนี่ยเขาจะเล่น Midas กันนะครับ หรือไม่ก็ Rush Witchblade แต่ว่าของ วี ห้า เขาจะใช้ Solar นั่นแหละมาแทน slot Midas นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์จากโปรคนอื่นเท่าไหร่นะครับ ว่า work หรือไม่ work เพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวนะครับ แต่ก็ชนะอยู่นะสำหรับ วี ห้า build นี้ build ที่ แปดนะผม build Chen Vlad ไวครับ ตอนแรกหลาย ๆ คนก็คิดว่า Solar Crest น่าจะเป็นชิ้นที่เหมาะกับเชนนะ เพราะว่าสามารถกันตายให้กับเพื่อนได้แบบสุดยอดมาก ๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ย ในเกม rank นะครับ เชนมันจะเล่น Medallion Solar แบบเก่าอะพูดถึงยุคเก่านะเขาจะเล่นแบบเจาะเกราะแล้วรีบโถมซะมากกว่า มันทำให้ creep เชนทั้งหมดเนี่ย damage สูงขึ้น ฟาร์มได้ไวขึ้น แล้วก็ฆ่าคนได้ไวขึ้น ก็จะทำให้สามารถได้เปรียบต้นเกมนะครับ kill โถมโหดและคุม map แล้วด้วยความที่เชนตอนนี้มันเสีย Medallion Solar Crest แบบเก่าไปแล้วทำให้มีเทรนด์ใหม่ขึ้นมาแทนก็คือเชนซื้อ Vlad ชิ้นแรก Vlad เนี่ยเป็นชิ้นที่ปรับมาใหม่ล่าสุดใน patch ล่าสุดก็คือสามารถถอดได้ใช่ไหมครับ ไปทำชิ้นไอเทมใหญ่ได้ เป็นชิ้นที่ผมกะจะทำคลิปอยู่ แต่ว่าไม่มีใครใช้เลยครับ มันเลยยังไม่มีไอเดียที่ได้เห็นจากโปรว่า เราซื้อ Vlad แล้วเราถอดไปไปต่อยอด late game เนี่ย มันคุ้มอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องรอดูไปอีกนาน อาจจะไม่มีอย่างที่คิด เหมือนที่คนทำ patch คิดเอาไว้ก็ได้ แบบคนทำ patch อาจจะคิดว่ามันจะ work นะครับทำให้ Vlad สามารถเอาไปต่อยอด late game ได้แต่กลับกลายเป็นว่า ตอนนี้ไม่เห็น เชนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นซื้อ Vlad ชิ้นแรกครับผมเพื่อเสริมพลังในเกมบุก ให้กับทั้งทีมตัวเองแล้วก็ปาร์ตี้ creep ของตัวเองนะครับ เพราะว่า Vlad มันมี aura bonus damage อยู่มันก็ทำให้เชน ซึ่งเป็น Universal Hero แล้วในตอนนี้รวมถึง creep ป่าใน chain control ทั้งหมดเนี่ยทำ ดี พี เอส เวลาโฟกัสคิวอะไรเงี้ยได้ได้ดีกว่าเดิม build ที่ เก้า ครับผม Storm Spirit Rush Parasma ครับผม อันนี้เป็นไอเดียที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวดีนะ มันตอบตอบในสิ่งที่ผมเคยเปรียบเทียบไอเทมชิ้นนี้ไว้ ถ้าเราจำ Desolator เนี่ยเป็นเจาะเกราะนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมสำหรับเกมโถมใช่ไหมเราจะจำได้ตลอดว่า Deso คือสำหรับโถม แล้ว Parasma เนี่ย ซึ่งก็คือ Witchblade Upgrade อันใหม่เนี่ย ที่มาเป็นเจาะเกราะเวท ซึ่งผมเนี่ยเรียกมันว่า Deso เวท ถ้าใครได้ดูภาคในทัวร์ล่าสุดน่าจะได้ยินแล้วว่าผมเรียกมันว่า Deso เวท น่าจะทำให้เห็นภาพได้ง่ายๆ แล้วโปรเนี่ยจะเอามาใช้กันแบบไหน ก็คือใช้แบบ Deso เลยครับ ถ้า Deso เป็นเจาะเกราะของสายกายภาพ Templar Lifestealer ใช้ในเกมโถมใช่ไหม Storm ก็ Rush Parasma ครับผม เพื่อโถมเจาะเกราะเวทให้มัน damage skill แรงแบบสุดใจไปเลย โดยเฉพาะกับ Storm เนี่ย คือตัว Parasma มันได้ Attack Speed บวกนะครับ แล้วก็ได้ค่า INT ด้วย มันทำให้ ดี พี เอส ของ Storm ซึ่งเป็นตัวกึ่งกึ่งตีกึ่งกึ่ง skill เนี่ย จัดจ้านกว่าเดิมมาก และ build นี้ครับเป็น build ที่ผมเห็นจากโปรคนแรกเริ่มใช้ก็คือคิโยทากะนะ mid วัยรุ่นของนายแพนด้านะครับกำลังมาแต่ว่าเดี๋ยวรอพิสูจน์ว่ามันจะเป็นของจริงขนาดไหน แต่ผมคิดในมุมที่ว่าในเมื่อ Deso ชิ้นที่สองอ่ะสำหรับเกมโถมอ่ะมันยัง work ฉะนั้น Storm ที่ซื้อ Parasma แล้วรีบโถมก็น่าสนใจครับ ถัดไป build ที่ สิบ ครับผมเป็น build Nyx Assassin Shard บวก Dagon ครับสำหรับ Nyx Assassin ตอนนี้ตำแหน่งที่นิยมกันมากที่สุดคือตำแหน่ง sup สี่นะ ที่เห็นคนใช้แข่งคนแรกเลยนะครับ build นี้ก็คือซินคิวตั้งแต่ patch ก่อนละ แต่พอ patch นี้เนี่ยมันกลายเป็นยุคของพวกตัวเวทที่ Parasma เนี่ยหรือ Veil Shiva พวกนี้มันทำให้ skill แรงกว่าเดิม Nyx เลยเปลี่ยนมาออก Dagon กันไปเลยครับ แบบไม่ทำตัวเป็น sup ละ มันเป็น sup สี่ damage ไปเลย ไม่ออกของมาช่วยทีม ก็คือซื้อ Dagon แล้ว Shard เนี่ยจะซื้อหลังได้ Dagon หนึ่งหรือว่าจะหวังรอได้จาก Tormentor ก็ได้ ความสามารถของ Shard ที่ผมเนี่ยแทบจะไม่ได้สนใจเลยนะครับ แต่มันเริ่มมาว้าวตอนที่ซินคิวนำมาเล่นน่ะแหละ ก็คือมันทำให้คนที่โดน Vendetta เฉาะเนี่ยโดน skill แรงขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแน่นอนว่าในเกมแข่งเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กับแค่ Nyx combo คนเดียวครับ แต่เขาใช้กับเพื่อนร่วมทีม ฉะนั้นเนี่ยการที่ Nyx Vendetta เนี่ยเฉาะแล้วได้ spell แรงกว่าเดิม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยบวกกับอีกหนึ่งคนครับ ที่เป็น combo เวทเหมือนกันเนี่ย Nyx สาย Dagon กับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวคอ combo เวทเนี่ยสามารถที่จะทำ burst combo สามพัน กว่า เอช พี ภายในหนึ่ง combo ได้ คือตัวคอยตัวหนึ่งตายเลยฝั่งตรงข้ามอ่ะ ฉะนั้น build นี้ก็จะเป็น build ที่แบกตัวเองแล้วก็เล่น combo เพื่อนสนุกนะครับ ก็แนะนำใครเบื่อเล่น sup จ๋าๆแล้ว ลองเล่น build นี้ดู แต่อย่างที่ผมบอกไปจงใช้ build ทุก build ที่แนะนำอย่างเข้าใจนะครับ ว่ามันเหมาะกับอะไร ถัดมาครับ build ที่ สิบเอ็ด ครับผมเป็น Ember Spirit Mage Slayer บวก Veil ครับ คนอาจจะคุ้นชินกับ Ember ซื้อ Maelstrom ใช่ไหม แล้วทำไมอยู่ดีมันเป็น Mage Slayer วะ โดยในชิ้น Mage Slayer เนี่ยเขาจะซื้อแทน Maelstrom มาไปเลยนะครับ หรือว่าจะซื้อหลังจาก Maelstrom ก็ได้ เพื่อเน้นกลางเกมสุดๆ คือ Mage Slayer เนี่ยมันมีผลกับทุกคนที่โดนสกิล Sleight of Fist ครับ กับอย่าง Slark ตีเนี่ยมันก็คือตีตัวเดียวถูกต้องไหมมันก็มีผลคนเดียว แต่กับ Ember มันแชปหมู่คือมันโดนทุกคน มันทำให้ Ember เนี่ยทำ damage ได้เยอะขึ้นใน fight นะครับ เพราะว่าไอ้ dot damage ที่มัน burn แล้วไอ้ dot damage burn หกวิเนี่ยมันตัด blink ไปด้วยในตัวนะครับทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสียเปรียบมากๆครับ ทุกครั้งที่โดน Sleight of Fist โดน burn โดนตัด damage skill แล้วอีกทั้งเนี่ย Ember มันถึกและตายยากมากกว่าเดิมมาก Ember มันเป็นตัวที่มี skill หนี มีอมตะชั่วครู่ มีการเวทจาก Flame Guard แล้วยังจะมี Mage Slayer ไปเสริมถึกอีก ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะไปต่อยอด build นี้นะครับ ด้วย Veil กับ Shiva ในภายหลัง เพราะว่าเป็นฮีโร่ที่ต้อง dive เข้าไปเล่นอยู่แล้วนะ ถ้าคุณจำได้ก็คือ Ember ทุกวันนี้เขาก็เล่นสายเวทกัน อันนี้ก็คล้ายๆกับที่ผมอธิบายกับ Lina ไปครับว่า ยุคไหนเขาเล่นสายไหน ถ้าฮีโร่ตัวนั้นไม่ได้เก่งมากขนาดมีทางเลือก สองสาม build อะไรเงี้ย ก็คือสายนั้นเก่งสุดแล้วครับ patch มันเอื้อให้เล่นสายนั้น น้อยน้อยครั้งมากเลยที่แบบคุณจะมีทางเลือกว่าคุณจะเล่นสายนี้ก็ได้หรือคุณจะเล่นอีกสายหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยต้องเป็นฮีโร่ที่เก่งจริง build ที่ สิบสอง ครับ เป็น Lone Druid ซื้อ Solar Crest ครับผม ถึงแม้ว่าจะใช้กับฮีโร่ไม่ได้ แต่ว่าใช้ให้กับลูกได้นะครับ แต่จริงๆมันมี trick อะไรบางอย่างที่ทำให้ใช้กับฮีโร่ได้ด้วยครับ แต่ว่าผมสงวนไว้ให้เฉพาะพวก Lone Druid Spammer ที่น่าจะทำได้นะครับอ่า build ของ build นี้ก็จะเป็นไอเทมสตาร์ทเนี่ย มันอยู่ที่สถานการณ์เกม ก็คือคุณจะโถมใช้ Diffusal Blade คุณจะซื้อเพื่อฟาร์มใช้ Maelstrom แล้วชิ้นถัดไปเนี่ยก็คือซื้อโซล่ามาชูลูกตัวเองเลยนะครับ เพื่อให้ลูกเราได้อะไรวิ่งไว ตีไว ได้ barrier เอช พี โอ้โห ลูกเก่งกว่าเดิมมากๆในช่วงกลางเกมนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ามันเล่นยากกว่าเดิมแล้วนะครับ patch ที่แล้วเนี่ยมันเป็นฮีโร่โกงนะครับ มันโกงเลนแบบชัดเจนมากๆ ตอนนี้มันโดน nerf ไปละฉะนั้นก็สงวนสิทธิ์ไว้ให้เฉพาะ แอล ดี Spammer และคราวนี้ที่ผมบอกว่า เฮ้ย มันมี trick ให้ใช้กับฮีโร่ได้อยู่ ก็คือ คุณอาจจะเคยเห็นช็อตของควายคว้าที่เป็น player Lone Druid สลับบูทไปมากันแล้ว ระหว่างพ่อกับลูกใช่ไหม Solar Crest ก็เช่นเดียวกันครับผม มันจะใช้งานให้กับตัวพ่อได้ก็คือ คุณโอนไปให้ตัวลูกถือแล้วให้ตัวลูกกดใช้ ขอแค่แบบไม่ใช่ตัวเรากดใช้ให้ตัวเราอะก็พอ แค่นี้ก็สามารถที่จะสลับกันใช้ได้แล้วนะครับ แต่ท้ายากครับผม ไม่คิดว่าคนทั่วไปจะทำแน่นอน อ่ะ build ที่ สิบสามครับผมเป็น build Broodmother Rush Bloodthorn นะผม อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกผู้เล่นสายซู พวก Broodmother Spammer เอาไปใช้ได้ เพราะว่า Broodmother เนี่ยมันมีลูกเยอะนะครับ แล้ว Bloodthorn เนี่ยมันปรับใหม่ให้โบนัส damage หกสิบ damage กับทุกๆอย่างที่ตีใส่ unit ที่โดน Bloodthorn ดังนั้นเนี่ยมันก็เลย combo กับลูกแมงมุมจำนวนมาก ที่จะทำให้ สอง วิคุณก็สามารถตายได้ทันที ไอ้นี่ผมให้ว่าเป็นตัวที่ใช้ Bloodthorn เก่งที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ แบบออกมาชิ้นแรกไม่ผิดเลย แต่หลายคนอาจจะแบบ เอ้ย Bloodthorn มันน่าจะดู work กับ พี แอล กับ Visage อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก่อนหน้านี้ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ ไม่ไม่เทียบเท่า Broodmother ครับ ซึ่งเป็นฮีโร่สไตล์โถมอยู่แล้ว อย่าง พี แอล ก็ต้องไปซื้ออย่างอื่นมาก่อน อย่างตัว Visage เอง ก็ไม่ได้มีเขาเรียกอะไรจำนวนฮิตของลูกที่เทียบเท่ากับจำนวนลูก Broodmother ใช้ไม่คุ้มเท่าครับ ยังไงก็ต้องเป็น Broodmother ครับสำหรับ Bloodthorn patch นี้ และ build ที่ สิบสี่ ครับผม ก็คือ Dark Seer Veil ครับผม อันนี้เข้าใจได้ไม่ยากครับผม ถ้าคุณจำ Dark Seer ซื้อ Vanguard ชิ้นแรกได้ นั่นแหละครับ แค่เปลี่ยนจาก Vanguard เป็น Veil ครับผม หลังจากนั้นก็ตามสถานการณ์คุณเลยครับ คุณจะ rush ขึ้น Shiva ไปเลย หรือว่าคุณจะซื้อ Mech ซื้อไปมาเพื่อทีมก็ตามสบายนะครับ และสุดท้ายครับผมฝากไว้ก่อนจะใกล้จบคลิปครับผมกับโบนัสบิวขำๆนะครับ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยเห็น Spirit Breaker ซื้อ divine แล้วก็ซื้อ khanda นะครับ แค่ชาร์จก็คือใช้เอฟเฟกต์ khanda ได้แล้ว เหมือน snipe snipe ข้ามข้าม map อะจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งสามารถแบบ one shot kill อะไรอย่างนี้ อันนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับ มันปรับไปละ แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งที่ใช้ได้ครับ นั่นคือ sniper ครับ sniper เนี่ยยังสามารถเล่น khanda คู่ divine ได้อยู่นะครับ แล้วอันนี้ก็คือเป็นบิวขำๆนะถ้าแบบคุณเบื่อ Dota serious คุณอยากไปเล่นกับเพื่อนขำๆ คุณลองเล่นตามที่ผมบอกดู ก็คือให้คนหนึ่งเนี่ยเล่น sniper ซื้อ khanda ก่อนแล้วตามด้วย divine นะครับ แล้วตอนนี้ sniper มันจะมีความสามารถก็คือซูมถ้าได้ kill มันจะ refresh skill ซูม แล้วซูม sniper ทุกวันนี้มันจะแฝงไปด้วย damage ของ physical ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยซูมที่มี divine เนี่ย damage คือพันห้าโดยประมาณนะผมตีประมาณนี้นะเท่าที่ผม test ใน demo ดูนะครับ แค่ khanda กับ divine ชิ้นเดียว แล้วยิ่งพอเล่นกับตัวที่มันชูชูเยอะๆนะครับ ยิ่งมีตัวชูมากเท่าไหร่ content ของคุณในเกมนั้นยิ่งหามากเท่านั้น ถ้าคุณมี Wraith King อะไรก็ได้ครับ ตำแหน่งอะไรก็ได้ จะเล่น sup ก็ได้ ซื้อ scepter ชิ้นแรกครับผม โคตรเป็นประกันครับว่าดาบทองจะไม่ตก คุณอาจจะเคยเห็น content พวกแบบ Wraith King ซื้อ scepter เล่นกับไอคนนั้นคนนี้ซื้อ divine มาแล้ว feeling แบบนั้นเลยครับ เมื่อ sniper หรือคนที่ถือ divine ตาย เขาจะไม่ตายทันที เพราะเป็นผี มันจะมีเวลา warp กลับไปที่บ้านแล้ววางดาบทองที่บ้านอยู่ ก็คือตอนที่ตายแล้วตกมันจะตกที่หน้าบ้านเนี่ยน้ำพุก็ปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่สะใจพอ คุณยังสามารถเอา Alchemist มาซื้อ scepter ส่งให้กับ sniper sniper จะได้ซูมไวๆได้อีกนะครับ หรือว่าจะเสริมด้วย Magnus เติม damage เข้าไปอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ก็ขำๆครับ หวังว่าจะได้เห็น pro team เอามาใช้งานจริงๆ สักครั้งเหมือนกันนะ เพราะผมเจอกับตัวมาแล้ว คือจากเกมนำชิบหายก็สามารถแพ้โดน comeback ได้โดย build นี้ครับหนึ่งซูมหนึ่ง death อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากคอมเมนต์ feedback กันไว้ด้วยนะครับ ว่าชอบคอนเทนต์สไตล์ประมาณนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้ผมทำที่เกี่ยวกับ patch ใหม่ก็นำเสนอมาได้ เพราะบางทีผมก็ตอบโจทย์คนดูไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็พิมพ์มาบอกได้ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะทำให้นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้คุณรับชมคลิปนี้ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ก็ใกล้จะปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยว กลับมาเจอกันครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ เที่ยวปีใหม่ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ใครดื่มสุราก็อย่าประมาทนะครับ จะได้กลับมาเจอกันต่อในปีหน้า ขอให้พวกคุณพบกับวันที่ดีครับ โชคดีมีชัย มีความสุข แล้วกลับมาเจอกัน สวัสดีครับ